สวัสดีค่ะ วันนี้บอนสีบ้านสวนสุวิมลนะคะ พามาดูบอนเก่าๆ ตู้โบราณที่ไม่แทบจะไม่เคยได้เปิดเลยนะคะ มาดูซิว่าในตู้มีอะไรกันบ้าง วันนี้นะคะ พี่ก็คัดออกมาบางส่วนเนาะมาดูความสูงแต่ละต้น โอ้โห น้องเอ๋ยไปอยู่ตรงไหนมาเนี่ย ดูความสูงอลังมาก ต้นนี้ม่วงจรัสกุลหรือม่วงจรัสสกุลนะคะนี่ เป็นบอนที่ใบค่อนข้างจะหยิกๆหน่อยๆ แล้วก็เป็นบอนสีม่วง ดูความสูง ประมาณเอวอะค่ะ ประมาณเอว ไม่น่าเชื่อว่าจะสูงและแข็งแรงสมบูรณ์ขนาดนี้ ต้นนี้เป็นไม้จอมแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจต้นนี้มีลูกแบ่งในราคาต้นละ100 บาทนะคะ ม่วงจรัสกุลหรือม่วงจรัสสกุลนะคะ มาดูสายดำสาย dark กันบ้าง โหใบหนามาก ใบหนาและแข็งแรงมาก ต้นนี้ตะวันชิงภพค่ะ น้องใบดูดีมาก ตะวันชิงภพ บอนใบดำเข้มๆ หูใบซ้อนๆแบบนี้นะคะ หลังจากที่ยุบหายไปก็กำลังจะฟื้นตัวแล้วก็โผล่ขึ้นมานะ ดูความสูงซะก่อน ดูความอลังซะก่อน นี่ เรียงตามลำดับไหลเลย มาต้นนี้บ้างนะคะ ต้นนี้เป็นบอนเก่ากัดสีมหาราชาค่ะ มหาราชาต้นนี้ก็กำลังแตกหน่อ เพิ่งโผล่ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ เนี่ยดูความกัดสีของน้อง ไม่ใช่พญาพันวัง ไม่ใช่ไก่ท้องนะคะต้นนี้ดูลองแยกดูดีๆนะคะ หูใบน้องเป็นไม้ใบไทยนะคะนี่ ปลายใบแฉกไปไม่ถึงสะดือนะคะ ขอบไม่ม้วน แล้วก็ไม้เก่าในตำนาน ไม้แรงในตำนาน องคุลีมานต้นนี้กัดสีได้เจ็บมาก องคุลีมาน ไม่ใช่หัวใจมังกรนะคะต้นนี้องคุลีมาน อันนี้อายุประมาณปีหนึ่งแล้ว กัดสี ดูก้านดำสะดือ เส้นสาย สวยสุด แต่โตช้ามาก ต้นนี้บันดาลทรัพย์ แต่ไม่ค่อยชมพูเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ในร่ม โอ้โห แยกได้ไม่รู้กี่หน่อเลยนะคะนี่ บันดาลทรัพย์ เดี๋ยวลองมาดูข้างหลังกันบ้างสิ ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในนี้บ้าง โอ้โห บิ๊กเบิ้มมาก บิ๊กเบิ้มมาก บางต้นก็คืออยู่มานานมาก ไม่เคยได้ดูเลย บางต้นยุบบ้าง บางต้นโผล่ขึ้นมามั่ง บอนเก่าทั้งนั้นอ่ะ มาดูต้นไหนกันก่อนดี ดูต้นนี้ฟรึบต้นนี้ก็สวยนะคะ เพชรพญาเสือ โอ้ ดูความสูง ไม่รู้ว่าอยู่มานานเท่าไหร่แล้ว เพชรพญาเสือต้นนี้ คล้ายๆกับน้องจะเป็นไม้กัดสีนะ ต้นนี้ก็มีลูกแบ่งให้เหมือนกันเพชรพญาเสือ ต้นนี้ส่วนต้นนี้ชื่อสร้อยสังวานค่ะ เป็นไม้ออกคล้ายๆใบกลมๆไหนไหนลองยกขึ้นมาดิ มาดูน้องสร้อยสังวานกันบ้าง ว้าว โอ้โห สีเข้มดีจริง สีนี่ มีมนต์ขลังมาก สร้อยสังวาน ปลายใบจะแหลมนิดนึงนะคะ คล้ายๆกับสงขลาคล้ายๆกับรัตนาธิเบศร์แต่อันนี้คือปลายใบแหลม พวกนั้นปลายใบจะกลมๆ โอ้โห น่าจะยุบไปนาน ไม่เคยได้เปลี่ยนกระถางเลย มัวแต่ไปหลงบอนด่าง นี่ค่ะ ต้นนี้โกเมน สีชมพูหวานแหววมาก แล้วก็ดูก้าน ดูก้าน ดูก้าน โกเมน ใบชมพู ใบชมพู ก้านก็ชมพู ชมพูยันก้านเลยค่ะ นี่ก็ไม้เก่าอีกตัวหนึ่ง หลงไหลในความเม็ดของน้องสวยอะหลงไหล หลงไหลสี หลงไหลลายเส้น ดูข้างหลัง โอ้โห ว้าว ว้าวมาก แล้วก็ต้นนี้ มิตรไมตรี สงสัยจะโดนตัวอื่นบดบังรัศมี กำลังเพิ่งงอกเหมือนกัน สองอุทยาน ต้นนี้ใบแผง ปกติจะกลมๆ อันนี้แผงเป็นใบไทย ต้นนี้ค่ะ ชื่อ ต้นนี้น้องชื่อกำแพงแสน ดูใบ โอ้โห เพิ่งงอกเหมือนกัน ตัวนี้บอนเก่า ไม่ทราบชื่อที่แน่ชัดเหมือนกัน ถ้าใครพอจะทราบชื่อหรือมีรายละเอียดเกี่ยวกับบอนต้นนี้ก็ทักมาเปรียบเทียบพูดคุยกันได้นะคะ นี่เมื่อก่อนราคาเท่าไหร่แหละตัวนี้ เสือพานค่ะ เสือพาน ดู โอ้โห ไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่